พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ผมสสประสิทธิ์ ปัทมผดุงศักดิ์นะครับ ก็วันนี้ได้มาแถลงข่าว ในนามของคณะอนุกรรมาธิการศึกษาแนวทางการสร้างอุตสาหกรรมปัญญาประดิษฐ์เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งอยู่ ภายใต้คณะกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจ โดยผมเป็นประธานคณะอนุกรรมาธิการนะครับ และมีนายสิทธิพลวิบูลย์ธนากุลเป็นประธานคณะกรรมาธิการ นะครับวันนี้นะครับเราจะมาแถลงการเกี่ยวกับ อนุกรรมาธิการของเรานะครับ วันนี้ที่เราได้ มาเชิญทางกรุงเทพมหานคร เทศบาลนครขอนแก่น เทศบาลนครนครศรีธรรมราช องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี และก็มีบริษัทเอกชนอีกสองบริษัทนะครับที่เคยติดตั้งระบบ เอ ไอ ใช้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งก็ได้แก่บริษัท Bedrock Analytics นะครับ และก็บริษัท Lectech Consultant จำกัดนะครับ เราวันนี้เรามาร่วมชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นปัญหาของน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมในภาคเหนือและภาคใต้ รวมทั้งการนำ เอ ไอ มาใช้เพื่อพัฒนา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการประชาชน และก็เพิ่มรายได้ให้กับชุมชนกับ พื้นที่นะครับ เพราะเราเป็นองค์กรเพราะเราเป็นกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับ โดยวันนี้นะครับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ในต่างประเทศเนี่ยได้ก้าวล้ำไปมากนะครับ มีการสร้างเป็น Smart City ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในหลาย ๆ ด้านนะครับ ป้องกันอาชญากร ป้องกันน้ำท่วม การบริหารจัดการจราจร การบริหารรถโดยสารสาธารณะ เป็นต้นนะครับ และในประเทศเราเองก็มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหลายแห่ง ได้นำ เอ ไอ มาใช้แล้วนะครับ อย่างเช่นเทศบาลนครยะลานะครับ อย่างเช่นกรุงเทพมหานคร อย่างเช่นขอนแก่นที่มี Smart City นะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้ทางคณะอนุของเรานะครับ อยากจะผลักดันให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหลายนะครับ ทั่วประเทศนำ เอ ไอ มาใช้ ซึ่งสิ่งที่เราเห็นตอนนี้นะครับที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือน้ำท่วม เดือนที่แล้วสองเดือนที่แล้วก็จะเกิดขึ้นที่ภาคเหนือ เชียงใหม่ เชียงรายไล่ลงมานะครับ แล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็เกิดที่ที่ภาคใต้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้สงขลา นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือยะลาเนี่ยมีการใช้ เอ ไอ อยู่แล้วในการ บริหารจัดการน้ำท่วม ได้ติดตั้งมาประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับ แต่การติดตั้งมาหนึ่งปีเนี่ยเพื่อรวบรวมและเก็บข้อมูลทางไหลของน้ำร่องน้ำและก็ เนื่องเนื่องจากเทศบาลนครยะลาเนี่ยเป็นแค่นครนะครับเป็นแค่พื้นที่ไม่ใช่จังหวัดยะลาเพราะฉะนั้นเนี่ยการบริหารจัดการก็อยู่ในเขตที่จำกัดและก็มีกระแสน้ำจาก อำเภออื่นจังหวัดอื่นไหลเข้ามาด้วยการที่จะจัดการบริหารน้ำอย่างบูรณาการยังก็เป็นไปได้ยากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการเริ่มต้นเป็นจุดที่ดีนะครับ การบริหารจัดการน้ำของยะลาเนี่ยมีการตั้ง เขาเรียกว่าโทรมาตรนะครับหรือ telemeter นะครับโทรมาตรตัวนี้จะเป็นตัววัดระดับทางยะลาก็จะรู้ได้เลยนะครับว่าน้ำจะเข้าเมืองเมื่อไหร่ จะแจ้งเตือนประชาชนเมื่อไหร่จะอพยพคนเมื่อไหร่ และก็มีการเก็บข้อมูลว่าบ้านไหนมีผู้ป่วยติดเตียงบ้างนะครับแม้แต่ประชาประธานชุมชนเองเนี่ยก็มีข้อมูลว่าน้ำจะท่วมเมื่อไหร่สามารถแจ้งลูกบ้านได้เมื่อไหร่นะครับยกของขึ้นหรือว่าจะอพยพเมื่อไหร่นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นการช่วยเตือนประชาชนและก็ลดความความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินนะครับเพราะทุกวันนี้เราเคยเห็นนะครับเวลาน้ำท่วมเนี่ย ทางเทศบาลหรือว่าทางกู้ภัยเนี่ยยังต้องไปเคาะตามบ้านว่ามีผู้ป่วยติดเตียงไหม นะครับมีเด็กเล็กไหม สิ่งเหล่านี้ถ้าเราได้เก็บข้อมูลแบบเทศบาลยะลานะครับเราจะรู้ทันทีว่าบ้านไหนมีผู้ป่วยติดเตียงควรจะ บ้านไหนที่จะน้ำท่วมสูงควรจะนำเรือเข้าไปช่วยกี่ลำพื้นที่นี้เข้าไปกี่ลำพื้นที่นี้กี่ลำนะครับจะเป็นการบริหารจัดการและตัดสินใจได้อย่างถูกต้องรวดเร็วนะครับอันนี้คือตัวอย่างที่เราเห็นชัดๆเลยที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับส่วนเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของการนำ เอ ไอ มาใช้ในส่วนต่างๆอย่างเช่นกทมนะครับมีการบริหารการจราจรด้วย เอ ไอ มีการวัดระดับน้ำด้วย เอ ไอ นะครับแล้วก็จับ รถที่ขึ้นฟุตบาทนะครับก็ใช้ เอ ไอ ในการจับในการแจ้งเตือนสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นการทำให้ หน่วยงานต่างๆสามารถนำ เอ ไอ มาใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพนะครับอันนี้เรียกว่าการ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้แล้วก็เพิ่มโอกาสให้กับชุมชนเพราะถ้าเกิดชุมชนมีการใช้ บริการสาธารณะด้วย เอ ไอ เนี่ยก็จะสามารถลดต้นทุนได้นะครับ รถก็รถก็จะสะดวกสบายขึ้นคนก็สามารถที่จะสร้างเศรษฐกิจได้มากขึ้นนะครับและข้อเสนอแนะของทางคณะอนุกรรมาธิการในเรื่องนี้นะครับก็ อยากจะเสนอว่าการ ใช้ เอ ไอ ในการจัดการภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นฝุ่น พี เอ็ม หรือปัญหาน้ำท่วมเนี่ยควรจะทำในระดับจังหวัดหรือระดับอบจนะครับที่ผมยกตัวอย่างไปคือนครยะลานะครับแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ควรจะทำระดับจังหวัดเนื่องจากพื้นที่น้ำท่วมมันจะกว้างขวางกินหลายบริเวณอย่างละยะลานะครับเวลาจะไปติดตั้งมิเตอร์ก็ต้องก็ต้องไปขอ เทศบาลข้างเคียงขอติดนะครับแต่ถ้าเป็นระดับจังหวัดทำนี่ก็จะสามารถติดได้เลยนะครับ แล้วก็ เรื่องต่อไปนะครับการจัดซื้อระบบ เอ ไอ มาใช้เนี่ย เอ ไอ ก็เป็นระบบที่เรา ยังเป็นระบบใหม่อยู่แล้วก็มูลค่าสูง ก็อยากจะให้มีการให้เอกชนที่จะเสนอระบบเนี่ยนำมาติดตั้งทดลองใช้ก่อนว่าใช้งานได้จริงนะครับที่เรียกว่า proof of concept หรือเรียกว่า พี โอ ซี นะครับเป็นสิ่งที่กทมกรุงเทพมหานครก็กำลังทำระบบนี้ทำแบบนี้อยู่นะครับคือให้เอกชนมาติดตั้งทดลองใช้ก่อนพอใช้จริงได้แล้วค่อย ซื้อระบบมาใช้นะครับแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เอา เอ ไอ มาใช้นะครับถ้าประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยก็อยากจะให้แชร์ข้อมูลแบ่งปันข้อมูลกับองค์กรอื่นๆเพื่อจะได้นำมาใช้ไม่ต้องลองผิดลองถูกนะครับเพราะระบบรับรองมาแล้วว่าสำเร็จนะครับข้อที่สี่นะครับบางระบบที่ซื้อมาแล้วสามารถใช้กับหลายหน่วยงานได้ก็ควรจะรวมกันซื้อนะครับไม่ใช่ต่างคนต่างซื้อ สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายได้ลดภาระขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้นะครับข้อห้านะครับภาครัฐควรจะลงทุนสร้างโครงสร้างพื้นฐานข้อมูลนะครับและดิจิทัลทุกภาคส่วน เพื่อการบูรณาการตรงนี้เนี่ยจะทำให้บริษัทเอกชนหรือบริษัท ที่ผลิต เอ ไอ เนี่ยนำข้อมูลไปใช้ได้ทางยะลาก็จะรู้ได้เลยนะครับว่าน้ำจะเข้าเมืองเมื่อไหร่ จะแจ้งเตือนประชาชนเมื่อไหร่จะอพยพคนเมื่อไหร่ และก็มีการเก็บข้อมูลว่าบ้านไหนมีผู้ป่วยติดเตียงบ้างนะครับแม้แต่ประชาประธานชุมชนเองเนี่ยก็มีข้อมูลว่าน้ำจะท่วมเมื่อไหร่สามารถแจ้งลูกบ้านได้เมื่อไหร่นะครับยกของขึ้นหรือว่าจะอพยพเมื่อไหร่นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นการช่วยเตือนประชาชนและก็ลดความความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินนะครับเพราะทุกวันนี้เราเคยเห็นนะครับเวลาน้ำท่วมเนี่ย ทางเทศบาลหรือว่าทางกู้ภัยเนี่ยยังต้องไปเคาะตามบ้านว่ามีผู้ป่วยติดเตียงไหม นะครับมีเด็กเล็กไหมสิ่งเหล่านี้ถ้าเราได้เก็บข้อมูลแบบเทศบาลยะลานะครับเราจะรู้ทันทีว่าบ้านไหนมีผู้ป่วยติดเตียงควรจะ บ้านไหนที่จะน้ำท่วมสูงควรจะนำเรือเข้าไปช่วยกี่ลำพื้นที่นี้เข้าไปกี่ลำพื้นที่นี้กี่ลำนะครับจะเป็นการบริหารจัดการและตัดสินใจได้อย่างถูกต้องรวดเร็วนะครับอันนี้คือตัวอย่างที่เราเห็นชัดๆเลยที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับส่วนเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของการนำ เอ ไอ มาใช้ในส่วนต่างๆอย่างเช่นกทมนะครับมีการบริหารการจราจรด้วย เอ ไอ มีการวัดระดับน้ำด้วย เอ ไอ นะครับแล้วก็จับ รถที่ขึ้นฟุตบาทนะครับก็ใช้ เอ ไอ ในการจับในการแจ้งเตือนสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นการทำให้ หน่วยงานต่างๆสามารถนำ เอ ไอ มาใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพนะครับอันนี้เรียกว่าการ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้แล้วก็เพิ่มโอกาสให้กับชุมชนเพราะถ้าเกิดชุมชนมีการใช้ บริการสาธารณะด้วย เอ ไอ เนี่ยก็จะสามารถลดต้นทุนได้นะครับ รถก็รถก็จะสะดวกสบายขึ้น คนก็สามารถที่จะสร้างเศรษฐกิจได้มากขึ้นนะครับ และข้อเสนอแนะของทางคณะอนุกรรมาธิการในเรื่องนี้นะครับ ก็ อยากจะเสนอว่าการ ใช้ เอ ไอ ในการจัดการภัยพิบัติ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่น พี เอ็ม หรือปัญหาน้ำท่วมเนี่ยควรจะทำในระดับจังหวัดหรือระดับอบจนะครับ ที่ผมยกตัวอย่างไปคือนครยะลานะครับ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ควรจะทำระดับจังหวัด เนื่องจากพื้นที่น้ำท่วมมันจะกว้างขวางกินหลายบริเวณ อย่างยะลานะครับ เวลาจะไปติดตั้งมิเตอร์ ก็ต้องก็ต้องไปขอ เทศบาลข้างเคียงขอติดนะครับ แต่ถ้าเป็นระดับจังหวัดทำนี่ก็จะสามารถติดได้เลยนะครับ แล้วก็ เรื่องต่อไปนะครับ การจัดซื้อระบบ เอ ไอ มาใช้เนี่ย เอ ไอ ก็เป็นระบบที่เรา ยังเป็นระบบใหม่อยู่ แล้วก็มูลค่าสูง ก็อยากจะให้มีการให้เอกชนที่จะเสนอระบบเนี่ยนำมาติดตั้งทดลองใช้ก่อนว่าใช้งานได้จริงนะครับ ที่เรียกว่า proof of concept หรือเรียกว่า พี โอ ซี นะครับ เป็นสิ่งที่กทมกรุงเทพมหานครก็กำลังทำระบบนี้ทำแบบนี้อยู่นะครับ คือให้เอกชนมาติดตั้งทดลองใช้ก่อน พอใช้จริงได้แล้วค่อย ซื้อระบบมาใช้นะครับ แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เอา เอ ไอ มาใช้นะครับ ถ้าประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย ก็อยากจะให้แชร์ข้อมูลแบ่งปันข้อมูลกับองค์กรอื่นๆ เพื่อจะได้นำมาใช้ไม่ต้องลองผิดลองถูกนะครับ เพราะระบบรับรองมาแล้วว่าสำเร็จนะครับ ข้อที่สี่นะครับ บางระบบที่ซื้อมาแล้ว สามารถใช้กับหลายหน่วยงานได้ ก็ควรจะรวมกันซื้อนะครับ ไม่ใช่ต่างคนต่างซื้อ สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายได้ลดภาระขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้นะครับ ข้อห้านะครับ ภาครัฐควรจะลงทุนสร้างโครงสร้างพื้นฐานข้อมูลนะครับ และดิจิทัลทุกภาคส่วน เพื่อการบูรณาการตรงนี้เนี่ยจะทำให้บริษัทเอกชนหรือบริษัท ที่ผลิต เอ ไอ เนี่ยนำข้อมูลไปใช้ได้ เพราะปัจจุบันนี้ข้อมูลแต่ละหน่วยงานก็จะแยกย้ายกันไปนะครับ แต่ละที่แต่ละหน่วยงานเขาเก็บข้อมูลกันเอง เวลาจะพัฒนา เอ ไอ ข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ที่จะต้อง นำไปใช้ และข้อมูลนี้ก็จะแพงมากๆ ถ้าเกิดเราเอาแยกแยกกันเก็บนะครับ ข้อที่หกนะครับ ก็อยากให้ทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยบูรณาการข้อมูลร่วมกัน นะครับ เพื่อให้ข้อมูลเนี่ยเก็บเป็นส่วนกลางอย่างที่บอกนะครับ เพื่อนำไปใช้สำหรับประชาชน แล้วก็สำหรับบริษัท ที่จะผลิต เอ ไอ ด้วยนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับก็มาจากอนุกรรมาธิการ เอ ไอ ที่เราได้ เรียนได้ได้เชิญหน่วยงานต่างๆ เข้ามาร่วมชี้แจงแล้วก็ประชุมร่วมกันนะครับ ซึ่งหลายองค์กรก็เห็นเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็เราก็จะร่วมผลักดันต่อไป ที่วันนี้เชิญมาก็จะเป็นทางอบจของปริมณฑลนะครับ ในอนาคตเราก็จะผลักดันให้กับองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นๆทั่วประเทศไทยนำ เอ ไอ มาใช้นะครับ ก็ขอบคุณครับหน่วย